นี่อาการของเบาหวานนะครับ คุณลุงท่านหนึ่งอยู่ที่ซอยหน้าโรงเรียนอมาตย์ เป็นแผลเบาหวาน แต่ว่าเห็นว่าก่อนหน้านั้นขาดำหมดเลยใช่ไหมป้า
ค่ะ ค่ะค่ะดำมาเจอค่ะ
แต่นี่กินไป2 ขวดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
กินด้วยทาด้วย
ด้วยค่ะ
คนนี้ที่สาม
ขวดที่3
ค่ะ
ครับคนนี้สั่ง
ครับ
ครับ
รู้สึกไอ้แผลดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นมาติดก้น อ่ะ อันน่ะ
นี่คือแผลเบาหวานนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นยังไงลุง
เมื่อก่อน เด็กเป็นแผลตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นแผลฮิตเดียวนี้แต่ว่าผมก็ไปฉีดยากันบาดทะยักอะไรเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ทีหลังก็
แต่แกทำเรืออะไรเป็นเมียเรือ
ผมก็ทำงานทำเรือไปเรื่อยกัน พอดี
ทำงาน
สึนามิเข้าอ่ะ47สึนามิเข้าก็ ผมไม่นั่นเลยผม หยุดก็แฟนพาไปโรงพยาบาลไปตรวจ
ครับ
หมอว่าเบาหวานผมลุงทำไมปล่อยพะเนี่ยเบาหวานขึ้นตั้ง500
แล้วตอนนั้นมีแผลหรือยัง
มีแผลนี้แผลเดียวครับ
อ๋อ แผลไหน
แผลตัวเนี้ยที่ว่าร้อยผ้าเนี่ย
แล้ วนิ้วนะไปตัดตอนไหนอ่ะ
แล้วก็ทีหลังผมไปงานศพเพื่อนนะ
ตัดไปอ่านชอบ ตัดนิ้ว
นานหรือยังอ่ะที่ตัดนิ้วอ่ะ
อดนานแล้วครับ
หลายปี10 กว่าปี
หลายปีครับ
อ๋อแต่ว่าแผลมันก็ไม่หายเป็นอย่างนี้มา10 กว่าปี
ครับ
ไม่
แผลนี้มันเพิ่งเป็นทีหลังเนี่ย
ไอ้นี่เพิ่งเป็น
ครับ
นี่ผมมาผ้ามันเป็นหนอง ผมไปตัดยางนะเป็นหนอง
แล้ว ก่อนที่ลุงจะกินคาวตองแล้วทาคาวตองเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ
มัน
แผลมันเป็นยังไงอ่ะ
เป้มันบานมากกว่านี้ ไอ้นี่มัน
อ๋อมันบานเหมือนอย่างเห็ดเลย
ครับ
คือมันออกข้างข้างนี้ออกแล้วมัน
ไม่ได้แต่ขาไม่ออกเป็นแบะ
อ๋อมันไม่ยุบติดกันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับมันไม่ยุบ
ค่ะ
ที่เราเห็นตอนนี้มันดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าว่า 100% นี้
เพราะว่าตอนนี้นะผมว่าเรา 70-80% นะ
70-80%
ครับ
แล้วก็มัน
พอมันยังเพราะว่าผมว่าลองกินอีกขวดหนึ่งว่าตัวนี้ขวดที่สามนี้จะเป็นยังไงมั่ง
ใช่ครับ ลุงพอใจไหม
พอใจครับ
เห็นผลนะเห็นผลอย่างนี้พอใจไหม
พอใจครับ แล้วผมไปตรวจเบาหวานไม่มีแล้ว
แล้ว เบาหวานปกติแล้ว
ปกติเบาหวานความดันไขมันปกติ
เหลือแต่รักษาแผลตัวนี้อย่างเดียว
เหลือรักษาแผลอย่างเดียว
ยังรักษาแท้เมื่อวาน
แล้วลุงใช้น้ำมันทาด้วยใช่ไหม
ใช้ครับ ใช้ยาเนี่ย
ใช้คาวตองแม็กนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ลุงยืนยันว่าจริงเมื่อก่อนนี่แผลมันเยอะกว่านี้
ครับ ครับ
ค่ะ ที่คนกินอะไรมาวินเนี่ยอะไร
ทวิน
ถ้าวินเนี่ยกินถ้าวินพวกเห็นว่ากินกระเม็นดีขึ้น
เนี่ยนะมันที่ลัง
ว่าตีเนี่ยมันถูว่า
เนี่ยมันต้องมันหลง ฝ่าเท้าดิ
ครับ
ที่ว่าเดินเดินพอเดินแล้วมันเจ็บมันเดินไม่ได้
ครับครับ รู้สึกพอใจ
ครับ
1,200นี่แพงไปไหม
ไม่แพงอะครับ
จากที่เราเห็นรูปภาพตอนนี้เนี่ยมันดีขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะ
ประมาณ 70-80% นะที่ว่าดีขึ้นครับ
70% มั่นใจว่าดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ครับ
ผมถึงได้สั่งคนที่สามนี่เพราะอะไร
ครับ หรือว่าตอนนี้ถ้าคนที่ฟังอยู่เนี่ย ลองแนะนำเขาหน่อยมันเป็นยังไงดีไหมคาวตองแมค
ดีครับผมบอกเพื่อนที่เขาพนมกันลุยหมด
ครับ
เพื่อนเป็นเบาหวานมากหลายคนผู้หญิงผู้ชายอ่ะผมถึงบอกว่า
ครับ ครับ
ผมเนี่ยนะชั่วนี้นะผมกิน คาวตองเนี่ย
ครับ
เราไปแนะนำให้เขาได้กินกันเลยเรา
บางคนเขาก็ บางคน
ครับ
มันพูดลำบากนะพูดครับบางคนเขาก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ
ใช่ใช่ใช่ครับ อืม อันนี้ยืนยันว่าดีแน่นอน
ครับ
ครับ ลุงชื่ออะไรนะครับ
นายชวน
ชื่อเล่นสุมิตรครับสุมิตรทะเลน้อย
นอน
สุมิตรทะเลน้อย
ครับ
ไม่เอาชื่อจริงเนี่ย
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
นายชวน
ในส่วนทะเลน้อย
บ้านเลขที่
23
23
หมู่
ตำบลปากน้ำ
ไม่มีครับตำบลปากน้ำ
อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
อำเภอเมืองจังหวัด ครับ
ถนนปาก
ยืนยันว่าใช้ดีจริงแน่นอน
ครับ
ครับคุณผู้ฟังครับนี่ก็คือบาดแผลที่เราเห็นนะครับแผลจากเบาหวานหลังจากที่ผมแนะนำให้ ลุงใช้แล้วก็ดื่มด้วยทานด้วย ก็เป็นแผลที่รู้สึกดีขึ้นเยอะนะครับเป็นที่น่าพึงพอใจมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับลุงครับที่ได้มาให้ผมได้บันทึกภาพแล้วก็ได้คุยกับลุงเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ